สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวก๊อกน้ำมันหน่อยนะครับก๊อกเป็นเครื่อง จี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แจ้งว่ามันปิดน้ำมันไม่อยู่มันเสียแล้วนะครับ อันนี้คือก๊อกเดิม ก็สั่งจาก Lazada นะครับผม สั่งมาจาก Lazada ในกล่องนี้ก็ ร้านนี้ก็ดีนะครับ ร้านดี ก็ห่อมานะครับ เปิดเลยก็ห่อมา มีใบอะไร เขาบอกขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ ช่วยกดห้าดาวให้ด้วยเขาบอกนะครับ ร้านนี้ไม่รู้ เขาห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลยนะครับ ราคาร้อยรวมส่งมันร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ เขาบอกรวมส่งร้อยเก้าสิบแปดบาทผลิตปี มันผลิตศูนย์สามศูนย์สองสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแกะมาดูเขาบอกว่าเป็นตัวแท้นะครับ แท้เทียมผมก็ยังไม่มั่นใจหรอกแกะดู เทียบกับตัวเก่า มันเป็นแบบแขวนนะครับผม เนี่ย ไม่รู้ใช้กันได้ไหม ดูดูให้ดูเรื่องงานนะครับผม เนียนไหมเนื้องานไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าแท้เทียมแล้วนะ แต่ว่าโอ้ใสปิ๊กเลยนะ เขาก็ขีด เขาก็ขีดมาร์คขีดอะไรมาให้ด้วยอย่างดี ไม่รู้เขาขีดอะไรนะ ก็มีใช่ตัวเลขไหมนูนไหมนี่ไม่รู้นะครับตัวมันไม่มีขีดอยู่ตรงนี้ ชัดไหมเนี่ยกล้องไม่สูง เป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลขซูมๆหน่อยซูมหน่อยซูมชัดไหมไม่ชัดอีกแสงเรื่องนี้นี่เรื่องอะไรไหมมันเป็นตัวเลขปั๊มครับผมเป็นปั๊มปั๊มลงไปเป็น มันเป็นปั๊มลงไปอยู่นะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นตัวเลขปั๊มเขาว่าแท้ก็น่าจะแท้มีตัวเลขสองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแท้เทียมแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนออกตัวนี้ ตรงรุ่นไหมเนี่ย ดูแนวมัน ก็น่าดูดูตัวหนังสือมันปั๊ม มันมันมันนูนอยู่นะมันนูน น่าจะเกรดดีถึงไม่แท้ก็อาจจะดีเลยแต่ผมเขาบอกว่าแท้ก็น่าจะแท้มัน ร้อยหกสิบบาทรวมส่งก็ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับตัวนี้ ก็จะถอดออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป ตัวนี้เวลามันปัญหามันอยู่ตรงที่ อ่ามัน อ่าเวลานะครับเวลาเราเปิดไอ อันนี้คือเปิดนะครับ มันก็ไหลปกติแต่เราเวลาเราปิดนะครับที่นี่ ปิดแล้วมันไม่ปิดนะครับ มันไม่ปิดให้นะครับพอมันไม่ปิดให้แล้วมันก็ มีการ อาจจะเข็มเร่งไม่ดีด้วยบางครั้งมันก็ ออกมาด้านข้างเนี่ยซึมออกมาตรงขอบขอบนะฮะ ไม่รู้ว่ามันมีมันมียางหรือมีอะไรนะครับเนี่ย กล้องมันชัดเกินไปหรือเปล่ามันสะท้อนแสง มันก็เลยอาบซึมนะครับเขาย้ำไว้นะครับตัวนี้ไม่ใช่น็อต ปิดแสงไปกัน เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่น็อตนะครับ เขาย้ำมาเป็นมันเป็นย้ำมา ใช่ไหม มันย้ำมาครับผม มันรุ่นมีรุ่นหนึ่งที่มีน็อตขันอยู่มันน่าจะมี อ่าเหมือน วาล์วเครื่องตัดหญ้านะ ที่มันเขาเรียกอะไรนะ ที่มันไอ หมุนปิดเปิดแล้วมันสึกมันอะไรเนี่ย มันก็เลยซึมออกแถวนี้มันปิดไม่อยู่ ก็เลยกะว่าจะเอาไว้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยววันไหนว่างก็จะ เปลี่ยนมัน ก็ ดู สมราคาอยู่ครับผม ดูแล้วสมราคาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังนะร้านนี้ก็โอเคครับ คุณภาพก็ค่อยว่ากันทีหลังแต่ดูแล้วใช้ได้ ใครที่ มีเครื่องรุ่นนี้นะครับ แล้วพะวงว่าจะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนพวกก๊อกนะ ก็สามารถ ถ้าไม่อยากเสียเงินซื้อก็ต่อตรงเลยนะครับถอดออกมาแล้วก็ใส่กองตรงนี้นะ ใส่กองไปเลย ก็คือถ้าเข็มเร่งลูกยางเข็ม ปิดน้ำมันมันดีน้ำมันก็ไม่ล้นนะครับ คือถ้ามันล้นมันปิดไม่อยู่มันจะล้นเข้าเครื่องเลยนะฮะมันจะล้นเข้าไปท่อไอดี ปัญหาคือเครื่องจะไม่ไม่ติดเลยทีนี้ แต่ถ้ามันไม่ล้นก็ได้แต่ถ้ามันล้นนี่ซวยนะครับ เพราะน้ำมันจะไหลออกมา ขึ้นท่อไอดีขึ้นกรองอากาศขึ้นไปหมดเลยนะครับ อันนั้นคือ ถ้าเข็มมันปิดน้ำมันไม่อยู่นะฮะ แต่ถ้ามันปิดอยู่ก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ก็คือ ต่อนะครับ ซื้อกองนะครับ กองเบนซินที่เอาขาย ตามร้านมอเตอร์ไซค์นะครับ มาต่อเลยนะครับ เคยต่อให้ ให้ให้เพื่อนบ้านอยู่นะครับ เคยต่อรุ่นนั้นเคยต่อไปอยู่ มันก็ใช้ได้ครับกักฝุ่นกองฝุ่นดีนะ มันควรจะมีนะครับ มันควรจะมีที่กองฝุ่นนะครับ ถ้าปล่อยให้โล่งๆไม่กองฝุ่นเนี่ย โอกาสที่จะได้รื้อล้างคาบิวเนี่ยก็ ก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ไอ้ตัวนี้มันไม่มีที่กองฝุ่นนะครับ มันก็แค่ไอ้ใสๆนี่มัน มันแค่เขาเรียกอะไรอะ มันแค่รู้ว่าไอ้ที่กองฝุ่นมันอยู่ข้างในนะ มันจะมีมีกองฝุ่นอยู่ข้างใน พอมันกองมาเนี่ย ถ้ามันมีเศษมาตกค้างอยู่แถวนี้นะ มาเราก็จะมองเห็นเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะรู้ว่าน้ำมีน้ำมันลงมาไหมนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ดูได้นะครับ เราก็ดูนะน้ำมันก็จะลงมาในนี่แล้วก็ นะครับ ลงมาในนี่มาขังอยู่ตรงนี้ขึ้นไป ตัวนี้ก็กองเศษพวกหินพวกดินพวกอะไรหนักๆนะ ที่มันหนักๆไม่ให้เข้าไปใน คาบูหรือคาบิวได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้นานนั้นไปมันจะหมองเงี้ยมันมุดมันมองไม่ออกเสีย ถ้าใหม่ๆก็ใส แต่ถ้าใครมี ก๊อกไม่เสียนะครับ แต่ตัวนี้เสียนะมีขายนะครับ ไอ้ ถ้วยยางถ้วยแก้วเนี่ย มีขายนะครับมันมันมันไม่ใช่แก้วครับมันเป็นพลาสติกพลาสติกใสพลาสติกแข็ง นะครับพลาสติกแข็งพลาสติกใสนะครับ สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้แล้วก็มีปะเก็นนะครับ เป็นปะเก็นอยู่ข้างในตัวนี้ปะเก็นยาง ก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าก๊อกไม่เสียนะ ถ้าตัวนี้มันเสียตรงนี้ผมก็เลยตัดปัญหาเลยเปลี่ยนไปเลยนะครับ ถ้าจะซื้อเฉพาะชุดข้างล่างก็รวมส่งก็ เกือบร้อยแล้วก็เลยเอ้ยเปลี่ยนมันทั้งชุดเลยมันง่ายดีนะครับ ผมขี้เกียจมา พอเปลี่ยนตัวนี้แล้วมา มาเสียตัวนี้ ผมตัดปัญหาไปเลย ยกชุดไปเลย ก็สองร้อยก็ร้อยเก้าสิบแปดบาทตีไปสองร้อยแหละก็ถือว่า ไม่แพงนะแต่ว่า อายุการใช้งานจะดีไหมนี่ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม สวยงามอยู่ครับผม ดูเนื้อเกรดเนื้อก็เนียนเลย กล้องมันแสงมันเยอะไป เกรดมันได้ โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ